แนะนำโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล บี ยู วาย เอส เอช โอ อาร์ ที เอ็น โอ ดับเบิลยู คอม แอล จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา เอ ไอ เป็นเวลา สาม ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น เอ ไอ ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม เอ ไอ คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น เอ ไอ จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น เอ ไอ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด มหาชน กำลังคึกคักไปด้วยกิจกรรมในขณะที่ยังคงสร้างสรรค์นวัตกรรมในอุตสาหกรรมการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง เมื่อเร็วๆนี้บริษัทได้เปิดเผยแผนการขยายธุรกิจ โดยมีเป้าหมายเพื่อเข้าถึงชุมชนต่างๆมากขึ้นด้วยบริการทางการแพทย์ชั้นยอด บี ดี เอ็ม เอส บี เค มุ่งมั่นที่จะมอบการรักษาที่ทันสมัยและการดูแลเอาใจใส่ผู้ป่วยทั่วประเทศไทย ด้วยการมุ่งเน้นไปที่แนวทางที่ยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง บี ดี เอ็ม เอส บี เค กำลังปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของประชากร นักลงทุนมีทัศนคติเชิงบวกเกี่ยวกับแนวโน้มการเติบโตของ บี ดี เอ็ม เอส บี เค เนื่องจากบริษัทสามารถรักษาตำแหน่งผู้นำในภาคการดูแลสุขภาพได้อย่างแข็งแกร่ง โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน กำลังดึงดูดความสนใจด้วยการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ล่าสุดในภาคการค้าปลีก บริษัทได้ขยายธุรกิจอย่างแข็งขัน เปิดร้านค้าใหม่ และปรับปรุงการนำเสนอทางออนไลน์เพื่อให้บริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ซี อาร์ ซี บี เค มุ่งมั่นที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภคในประเทศไทยและต่างประเทศ ซี อาร์ ซี บี เค ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนโดยนำแนวปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้ตลอดการดำเนินงาน นักลงทุนจับตาดู ซี อาร์ ซี บี เค อย่างใกล้ชิดในขณะที่บริษัทต้องฝ่าฟันสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วยความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัว โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน บริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ป จำกัด มหาชน กำลังสร้างกระแสให้กับอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ด้วยการพัฒนาล่าสุดและการริเริ่มเชิงกลยุทธ์ บริษัทได้ขยายพอร์ตโฟลิโออย่างแข็งขัน การได้มาซึ่งทรัพย์สินใหม่และปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่เพื่อมอบประสบการณ์ที่เหนือชั้นให้กับลูกค้า เอ ดับเบิลยู ซี บี เค ยังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างความยั่งยืน โดยนำโครงการริเริ่มที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปใช้ทั่วทั้งโรงแรมเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยแนวทางที่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง เอ ดับเบิลยู ซี บี เค มุ่งมั่นที่จะสร้างพื้นที่ที่มีชีวิตชีวาและมีชีวิตชีวาที่ตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของตลาด นักลงทุนติดตาม เอ ดับเบิลยู ซี บี เค อย่างใกล้ชิด เนื่องจากบริษัทยังคงแสดงให้เห็นถึงศักยภาพการเติบโตที่แข็งแกร่งในภาคอสังหาริมทรัพย์ โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน